สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาช่วยกันทำรถเสือหมอบคันนี้ให้เป็นยาง tubeless จะต้องทำยังไงมี process ยังไงบ้างขอติดตามชมครับ ครับผมอย่างแรกผมขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่ายาง tubeless คืออะไร แล้วก็มันมีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับผมยาง tubeless ก็คือยางที่ไม่ใช้ยางใน แล้วเราก็จะใช้ sealant นะครับผมในการอุดรูรั่วอะไรต่างๆ เข้ามาแทน ก็เป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็หันมาใช้ tubeless กันทั้งนั้นนะ สาเหตุที่กลับมาใช้ tubeless กันหมดนะครับผมก็เพราะว่ายังไงคุณก็สามารถกลับบ้านได้นะครับผมยกเว้นที่บาดแผลใหญ่เกินไปจริงๆเวอร์ว่าจริงๆเนี่ย มันก็จะยังไม่ค่อยอยู่ แต่บางยี่ห้อเขาก็คิดว่า sealant ของเขาก็อยู่นะครับผมก็ลองพิเคราะห์กันไป แล้วก็ยางที่คุณใช้กันเยอะนะครับผมแล้วก็ยังมั่นใจกันอยู่เนี่ยก็คือการพกยางสำรองไปด้วย หรือว่าที่เขาเรียกกันว่ายางงัดนะครับผมหรือว่า clincher tires อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังฮอตฮิตกันอยู่ Tubeless จะเป็น generation ใหม่นะครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกับ Tubeless ที่เขาเรียกว่า Tubular Tires อะไรต่างๆ หรือว่าบ้านเราเรียกว่ายาง half นะครับยาง half ก็มีข้อดีของเขาก็คือคุณสามารถสูบ พี เอส ไอ ได้แข็งกว่ามากๆนะครับผมแล้วก็การที่ติดยางนอกกับตัวขอบล้อด้วยกาวเนี่ยถึงคุณจะแบนนะครับผมแต่คุณก็สามารถคานไปเรื่อยๆได้จนกว่าทีมรถ service อะไรจะมา ก็ยังจะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตในหมู่นักกีฬาอยู่นะครับผมสำหรับ Tubular ไม่ได้หายไปทีเดียวนะก็ยังมีคนที่ยังชื่นชอบแล้วก็ยังใช้แบบนั้นอยู่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เลยจะมีอยู่แค่สอง topic ระหว่างว่าคุณเป็น tubeless ready หรือยัง หรือว่ายังเป็นยางงัดอยู่นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำเป็น tubeless ready เนี่ยผมจะแนะนำว่าอย่างน้อยนะครับผมคุณต้องใช้ขอบล้อที่รองรับเป็น tubeless ready โดยเฉพาะจะดีกว่ามากๆเลย ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่บอกว่าเปลี่ยนขอบยางทั่วไปเนี่ยขอบล้อทั่วไปเนี่ยให้ไปใส่ตัว tubeless ได้ มันได้จริงๆนะครับผมแต่มันได้ไม่กี่วันเอง เต็มที่ยางยางนอกของคุณเนี่ยจะแบนภายในเวลาไม่ถึงอาทิตย์ ต้องเติมยางบ่อยมากนะครับผมเติมลมบ่อยมาก แล้วก็ก่อนขึ้นก่อนปั่นทุกครั้งเนี่ยคุณก็ต้องเติมลมเช็คลมเสมอมันค่อนข้างหงุดหงิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ยางธรรมดาอยู่ยางงัดทั่วไป คุณก็ใช้ยางงัดทั่วไปจะดีกว่า แล้วก็พกยางในไปเมื่อฉุกเฉิน แต่ว่า ยุคสมัยนี้นะครับผมพวกขอบล้ออะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้วกลายเป็น tubeless ready นะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัว S-Fight Copper ตัวนี้ แล้วก็ล้อซีรีส์ตระกูลของ S-Fight ที่มาใหม่นะครับผมทั้ง สาม ตัวไม่ว่าจะเป็นตัว Pro-Race หมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ตัว Copper ตัวนี้นะครับผมได้ ดี ที Swiss สามร้อยห้าสิบ ไป แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับผม ดี ที Swiss สองร้อยสี่สิบ ชื่อว่าตัว Martin ทั้ง สาม ตัวนี้รองรับ Tubeless Ready เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์กับมันให้คุ้มที่สุด มันเป็น Tubeless Ready ก็ต้องทำเป็น Tubeless Ready นะครับผมจะช่วยอะไรคุณได้ดีอีกเยอะเลย ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันรั่วยังไงก็สามารถกลับบ้านได้ มันไม่จุกจิกนะครับผม มันจะอุดรอยรั่วขึ้นมาทันทีเลย โอเคครับ งั้นก็คร่าวๆนะครับผมสำหรับยางของเสือหมอบทั้ง สาม ประเภทมีอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมลูกค้าจัดล้อชุดนี้ไปนานแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วเขาบอกว่าเขาขี้เกียจปะยางข้างทาง เขาอยากจะลองเป็น Tubeless Ready ดี ก็วันนี้ก็เลยลองจัดให้เขาไปนะครับผมเพราะว่าขอบล้อตัวนี้เป็น Tubeless Ready อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้สังเกตนะครับผมว่า Tubeless Ready คืออะไรนะครับผมมันแตกต่างกันยังไง ขอบของ Tubeless Ready เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ขอบของ Tubeless เนี่ยตรงที่เกี่ยวนะครับผมตรงฮุกตรงเนี้ยมันจะมีขนาดที่เล็กลงมามากกว่า มันจะไม่เกี่ยวแบบเกี่ยวเยอะนะครับผมมันจะเกี่ยวนิดเดียว เพราะว่าการนั่งของยางจะไม่เหมือนกันกับยางงัดทั่วไป สามารถใช้กับยางงัดได้ไหมใช้กับยางงัดได้นะครับผมแล้วก็ใช้กับ tubeless แบบนี้ก็ดีเช่นกัน แล้วก็สังเกตดูนะครับผมร่องตรงกลางตรงนี้ต้องมีร่องตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือ tubeless ready แน่นอนทำได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจกับตัวขอบล้อเท่าไหร่ ก็คือตัว rim tape ตัว rim tape ตัวนี้ที่ให้มาน่าจะเป็น rim tape ของยางงัดอยู่นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ หนึ่ง มันไม่ใช่พลาสติกที่เป็นพลาสติกซีลแบบของ tubeless ready อ่ะ ตัวนี้ยังจะเป็นแบบขอบทั่วไปอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงที่เชื่อม ตรงนี้นะครับยังจะเป็นการเชื่อมแบบใช้ความร้อนทั่วไปอยู่ แล้วก็รูตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่ ผมกลัวมันจะเก็บไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ rim tape ทับไปอีกรอบหนึ่งครับผมต่อมาคือจุ๊บลม จุ๊บลมตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ผมไม่สามารถถอดมาจากยางในเดิมแล้วก็ตัดตัดตัดใส่ได้นะครับผมเพราะว่าการซีลของยางด้านล่างที่เป็นก้อนแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นซื้อของเฉพาะก็ดีกว่าครับผมมันจะไม่รั่วเนาะ ชิ้นต่อมาคือหัวใจหลักหรือว่าปัจจัยหลักของการทำ tubeless ด้วยก็ได้นะครับผมก็คือตัว sealant ยังไงคุณก็ต้องใส่ sealant นะครับผมเพราะว่าคุณไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าว่ามันรั่วออกมาจากไหนนะเพราะฉะนั้นก็กลิ้งไปแล้วตัวนี้จะทำหน้าที่ของมันนะครับผมในการเคลือบรูต่างๆ แล้วก็หลายๆ คนก็ถามมาว่าควรจะเติมบ่อยแค่ไหน ควรจะเช็คบ่อยแค่ไหนนะครับผมทุกครั้งที่คุณสูบลม จักรยานเนี่ยคุณจะรู้สึกถึง น้ำยา sealant เนี่ยที่ออกมานะครับผมจะรู้สึกว่าเปียกๆแล้วจะมีน้ำอยู่ข้างใน ก็แปลว่ามันยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าคุณสูบไปนะครับผมใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งเนี่ย มันแห้งกริบเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยคุณก็ ซื้อเติมไว้ก็ได้นะครับผมก็คิดไว้ง่ายๆนะทุกเดือนทำทีหนึ่งก็ยังดีนะครับผมแต่ไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะทำไมใส่เยอะไม่ดียังไง ใส่เยอะมันก็จะไปอุดให้มันอุดตันมันหนักนะครับผมตัววงตัววาล์วเนี่ยผมเคยเจอเนี่ยทำไปแล้วไม่ยอมปั่นนะครับผมแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้อะผมเติมลมเติมยังไงก็ไม่เอาเติมยังไงไม่เข้านะครับไปอุด ในสอนวาล์วทุกอย่างเสียหมดเลยนะครับผมก็พยายามล้างทำความสะอาดกันไปนะก็เช็คกันดูดีๆนะครับผมเติมให้ปริมาณพอเหมาะที่เขาแนะนำของแต่ละยี่ห้อไปนะครับผม ต่อมาคือยางครับยางก็แนะนำให้ใช้เป็น Tubeless Ready ไปเลยนะครับผมลองสังเกตข้างกล่องดูจะเขียนแน่นอนว่าเป็น Tubeless Ready หรือว่าบางยี่ห้อก็จะใช้ตัวย่อว่า ที แอล อี นะครับสาเหตุที่มันไม่สามารถใช้งานยางงัดได้เพราะว่าการเคลือบภายในยางจะไม่เหมือนกันนะครับผมหลายๆคนบอกทำได้อ่ะทำได้ทำได้จริงอ่ะมันอยู่ได้ไม่นานนะครับผมเพราะฉะนั้นใช้เป็นของ Tubeless ไปไปงั้นก็จบกันไปครับสำหรับการเตรียมอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างเราไปเริ่มทำกันเลยครับอย่างแรกเลยนะเราต้องล้างทำความสะอาดตรงขอบด้านในก่อนนะครับผมตัวนี้ผมมี rim tape คาไว้ด้วยก็ล้างทำความสะอาดไปก่อนอย่าให้มีพวกฝุ่นหรือว่าเม็ดทรายอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้เรารั่วจนรำคาญได้นะครับผมก็ล้างทำความสะอาด และที่สำคัญก็คือต้องเช็ดให้แห้งนะครับผมพอแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยมั่นใจกับมันเท่าไหร่ผมจะเป่าลมอีกทีหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาใส่ตัวเทปกันวิธีการใส่นะครับก็ดูง่ายๆครับตัวสอนวาล์วอยู่ที่ไหนเราจะเริ่มก่อนสอนวาล์วแล้วเราก็จะจบหลังสอนวาล์วนะครับผมหลายคนบอกว่าให้พันหลายๆรอบไม่จำเป็นครับรอบเดียวก็พอนะครับผมตอนนี้สอนวาล์วอยู่ตรงนี้นะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับผมสำหรับล้อ S-Fight ตัวนี้เราก็จะติดประมาณด้านบนมาอีกประมาณคืบหนึ่ง นะครับ เราจะเริ่มกันตรงนี้ เทปตัวนี้จะติดได้พอดีร่องมากเลยนะครับผมแล้วก็ดึงตึงๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็มือข้างนี้ก็จะลูบไว้ นะครับใจเย็นๆครับให้มันลงร่องให้พอดี ครับแล้วก็เอามือ ลูบเลยนะครับผมพยายาม ลูบอย่าให้มันมีรอย ย่นต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็ตึงเลยนะ สวยครับเหมือนล้อ แบรนด์เนมที่ได้แถมมา แรกๆเลย ต่อมาคือการใส่สอนวาล์วตัวสอนวาล์วตัวนี้นะครับผมลองสังเกตดีๆว่าแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะยี่ห้อนี้นะครับผมด้านยางที่เป็นก้อนนี้จะอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมี O-ring อยู่ด้านบน O-ring ก็ต้องอยู่ด้านบนอัดไว้ไม่ให้รั่วจากด้านบนนะครับผมแล้วก็ฝาตัวนี้จะอัดเข้ามาก็ตอนนี้มันปิดอยู่ใช่ไหมครับผมอยากจะทำให้เล็กที่สุดนะก็คือผมจะใช้แค่ตัว picking tool ตัวนี้นะครับในการเจาะเข้าไปตอนแรกเราหาไม่เจอเราเจาะจากฝั่งนี้ก่อน นะครับเจาะจากฝั่งนี้ก็ได้จะได้หาได้ตรงนะครับ เล็กๆพอเพราะว่าตัวนี้จะไปขยายมันเอง เราก็จะยัดเข้าไปนะครับผมทั้งสองอย่างนี้เลยรูมันจะเล็กมากนะมันจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับผม พอใส่เข้าไปนั่งที่ขอบ แล้วก็ใส่โอลิงฝั่งนี้นะครับแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะบางคนก็จะเป็นเป็นเหล็กนะครับผม แล้วก็ ยัดเข้าไป เทคนิคก็คือไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าแน่นจนเกินไปคุณก็จะไปบี้จนยางนี้มันเสียรูปได้เพราะฉะนั้นก็ดูการบี้ของมันให้ดีนะครับ ต่อมาคือการใส่ยางครับการใส่ยางก็ใส่ไปก่อนหนึ่งหน้าแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็เหลือช่องไว้ประมาณคืบหนึ่งนะครับผมฝ่ามือหนึ่ง ครับผมก็ใส่ยางกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะใส่ไปทั้งสองฝั่งนะครับผม แต่ว่าจะเหลืออีกคืบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ให้คุณสามารถเทซีลแลนต์ใส่ได้ง่ายๆ คุณสามารถทำได้หลายวิธีนะครับผม บางคนก็บอกว่าวิธีที่ใส่จากสอนหัววาล์วก็ดีกว่าเหมือนกันก็แล้วแต่สำหรับการเป็นช่างที่ต้องมาเจออย่างนี้บ่อยๆนะครับผม การรอให้มันบีบเข้าไปเนี่ยค่อนข้างช้า เพราะฉะนั้นผมจะเทกรอกใส่เลยนะครับผม ครับผมหลังจากนั้นเราก็กลิ้งมันขึ้นมานะครับ ไม่สามารถทำจากข้างล่างได้เพราะว่ามันจะล้นออกนะ แล้วก็จะกลิ้งมันไว้ที่อื่นนะครับ กลิ้งมันมาอาจจะมีหกนิดหน่อย แต่ก็อันนี้วิธีที่หกน้อยที่สุดนะครับกลิ้งขึ้นมาละหลังจากนั้นคุณก็สามารถใส่ยางได้ ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็เลยไปบีบจากข้างล่างเอา <laughs> แล้วมันก็รั่วเต็มเลย ผมก็เลยจะมาเลือกใช้วิธีการขึ้นมาข้างบนแบบนี้เอา แล้วก็แน่นอนครับ tubeless จะค่อนข้างทำได้ยากกว่านะครับผมเพราะขอบมันต้องแน่นกว่า บางครั้งก็ต้องใช้ไม้มางัดบ้าง แต่ก่อนจะสูบยางรีบเลยนะ รีบล้างทำความสะอาดก่อนครับ เห็นไหมผมทำหกนิดเดียวเองหกแค่นี้เองนะครับผม ถ้าทำผิดเต็มพื้นแน่นอน <laughs> นะครับเพราะว่ามันจะเป็นยางเหนียวเหนียวตัวนี้ เรียบร้อยครับ ถึงเวลาสูบลมครับ ผมจะเอาเดิมๆก่อนนะ ผมยังจะไม่ถอดสอนลงนะครับผม ลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็ค่อยถอดออกเป็น step ต่อไปโอเคตอนนี้ได้แค่ แปดสิบ พี เอส ไอ นะครับผม ปั๊มลมได้แค่นี้ เราไปใช้มือสูบเอาดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ต้องออกมา ตรงนี้ยังไม่ออก ไง ได้ยินเสียงหรือยังหนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ ครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าขอบ เรียบร้อยนะครับ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับได้ยินเสียงรั่วนิดนึงก็กลิ้งซีแลนเข้าไปนะครับกลิ้งอย่างนี้กลับด้านลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ทางด้านจักรยานแบบนี้อีก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ